กำลังวิ่งทดสอบ รถตู้หัวจรวดนะครับ มาจากจังหวัดหนองคาย รถตู้หัวจรวดคันนี้ FC เพิ่งซื้อมาแต่งเป็นรถบ้านนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนะครับ แต่งเป็นรถบ้านแล้ว กะจะเดินทางท่องเที่ยวหลังเกษียณนะครับ ทำเครื่องทำตกแต่งอย่างอื่นไปหมดแล้วนะครับเหลือช่วงล่างนะครับ เลยมาทำช่วงล่าง ให้เคลียร์ช่วงล่างให้ใหม่ไปนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ดังแรงนะครับ แต่ข้างหน้ามีอาการโยนนิดหน่อยนะ แล้วมาเก็บรายละเอียดช่วงล่างนะครับ เช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์ ไม่ได้ดังมากนะครับข้างล่างไม่ดังมาก แต่พวงมาลัยมีอาการล่องแร่งล่องแร่งนะ พวงมาลัย มีอาการล่องแร่งว่างนะครับ ว่างๆวิวๆนะครับเวลาขับ เบรกลึกนิดนึงนะครับ โอเคอาการประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขึ้น ลิฟต์แล้วก็เช็ครายละเอียดอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับหรือนัดยนต์ตะกิจจังหวัดอุดรธานี ช่วงเช้าๆวันนี้ มีโตโยต้าหัวจรวดนะครับเดินทางมาจากจังหวัดหนองคาย เข้ามาใช้บริการจริงๆเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับเอามาจอดไว้ตั้งแต่เมื่อวาน พอดีเมื่อวานงานเยอะยังไม่มีเวลาขึ้นงานให้นะครับ พอดีช่วงเช้าๆวันนี้ก็เลยขึ้นงานให้นะฮะ รายการทั้งหมดทั้งมวลก็ลบหมดเลยนะครับสำหรับลูกหมากนะ รายการทั้งหมดทั้งมวลลูกหมากโละหมดเลยนะครับ ลูกหมากปีกนกบนล่าง ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักนะครับยางรองกันโคลง โช้คหน้าแล้วก็ ดิสเบรกหน้าเจียจาน ดัมเบรกหลังเจียจานนะครับ ก็โละเกือบทั้งหมดนะครับเพราะว่ารถคันนี้เพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มาทำเป็นรถบ้าน รถเดินทางท่องเที่ยวนะฮะ ซึ่งช่วงนี้กำลังฮิตกันนะซึ่งณปัจจุบันกำลังฮิตกันนะครับ เป็นรถบ้าน มีที่นอนมีเตียงนอน มีแอร์บ้าน ใช้โซลาร์เซลล์นะครับโอ้ สวยงามนะครับทำดีมากนะฮะรถคันนี้นะ ก็มาบูรณะช่วงล่างให้เดินทางให้ปลอดภัยนะครับในการท่องเที่ยวนะครับจะได้ เดินทางท่องเที่ยวหลังเกษียณให้สบายใจนะฮะ <laughs> ก็ถอดทั้งหมดแล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลถอดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับช่วงเย็นๆนะครับถอดไปแล้วนะฮะ วันนี้เริ่มประกอบนะครับ ก็ใช้เวลาน่าจะประมาณเที่ยงๆก็เสร็จนะครับประกอบวันนี้นะฮะ ใช้เวลาทั้งหมดทั้งมวลน่าจะประมาณสัก4 ชั่วโมงนะครับก็เสร็จสับเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะฮะ รายการก็เยอะพอสมควรนะฮะ สำหรับNutลูกหมากยนต์นะครับ เป็นโรงงานผลิตลูกหมากรถยนต์ขายส่งนะครับเป็นโรงงานขนาดย่อม ผลิตลูกหมากรถยนต์ขายส่งแล้วก็รับซ่อมลูกหมากรถยนต์รับซ่อมราวแหลกพวงมาลัย ทั้งราวแหลกไฟฟ้าราวแหลกน้ำมันนะครับซ่อมหมดนะครับ สำหรับ FC ที่อยู่ทางไกลนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งมาได้นะครับ ซ่อมเสร็จส่งกลับเก็บเงินปลายทางนะฮะ สะดวกสบายนะครับเดี๋ยวนี้นะ ส่งมาได้ทุกจังหวัดนะครับเบอร์โทรอยู่ที่หน้าคลิปนะฮะก็ เซฟเบอร์โทรไว้ไลน์ขึ้นมาก็ทักมาเลยนะครับส่งที่อยู่มาได้เลย หรือว่าจะส่งของส่งอะไรก็ทักกันมานะครับ โอเคครับช่วงเช้าๆวันนี้พบกับการทำงานของช่างนัดกับ Toyota LH112 หรือว่า Toyota หัวจรวดนะครับมาดูรถบ้านนะครับ ใช้รถตู้หัวจรวดนะครับ นี่คือรถตู้หัวจรวดนะ ทำเป็นรถบ้าน หลังคาทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ แล้วก็มีแบตเตอรี่สำรองนะครับ ตัวนี้คือตัวกางเต็นท์นะ เต็นท์สองข้างนะครับ จัดแต่งมาดีสวยงามเลยนะครับ ติดแอร์อย่างดีมีเครื่องเสียงฟังเพลงอย่างดีนี่ มีแอร์อย่างดีเลยนะครับ โอ้ทำสวยมาก ทำสวยมากดีมาก อันนี้เสียบไฟฟ้าได้นะครับ มีเป็น switching นะเป็น อินเวอร์เตอร์นะ ก็ปรับเป็นไฟบ้านก็ได้ไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับทำดีทำดี แอร์ตัวเล็กๆนะกระทัดรัด มาดูที่นอน นี่ที่นอน จัดเป็นที่นอน ตกแต่งเป็นลายไม้อย่างดี มีม่านรูดปิดอย่างดีทั้งข้างหน้าข้างหลังด้านข้างนะครับ ก็ดีนะฮะกระทัดรัดดี ตกแต่งสวยงามดี หลังคาปุก นี่หลังคากรุใหม่หมดเลยนะครับ มาดูด้านล่างที่เก็บของนะครับนี่ที่เก็บของ ที่เก็บของ ทั้งสองข้างนะครับ ทำเป็นโต๊ะกับข้าวได้ด้วยนะ เข้าท่าเข้าท่า ดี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  สวยงามสวยงาม รถตู้หัวจรวด รถบ้านนะครับ รถตู้ LH112 รถบ้านนะครับ วันนี้มาทำช่วงล่างนะฮะ เก็บงานช่วงล่างเก็บรายละเอียดช่วงล่างทำช่วงล่างให้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะเดินทางท่องเที่ยวหลังเกษียณ รถตู้หัวจรวดหรือ LH112 นะครับ รถชุดใหญ่นะครับงานนี้ โละชุดใหญ่ ชุดใหญ่ก็จะมีลูกหมากติดปีกนกบน2ตัวนะครับแล้วก็ ลูกหมากปีกนกล่าง ลูกหมากกันชักลูกหมากแหลกอย่างละ2นะครับ ตัวนี้ไม่มีลูกหมากกันโคลงนะครับจะเป็น ลูกยางกันโคลงครับแล้วก็ยางรองกันโคลงนะครับ ด้านขวาออกมาแล้วนะครับ <coughs> หลวมหมดเลยนะครับลูกหมากกันชัก ลูกหมากกันชักสองข้าง หลวมหมดเลย วิ่งพวงมาลัยล่องแร่งล่องแร่งเลยนะครับพวงมาลัยค่อนข้างวิววิวนะ เบาเบาวิววิวนะฮะประมาณนั้นนะ ลูกหมากแหลก ลูกหมากแหลกยังเปลี่ยนมาไม่นานนะครับแต่นิ่มแล้วนะครับ แต่นิ่มแล้วนะครับ ลูกหมากแหลกดูแล้วเปลี่ยนมายังไม่นาน แต่มีอาการนิ่ม ส่วนลูกหมากปีกนกบน ลูกหมากปีกนกบนทั้งสองข้างนะครับหลวมหมดเลยนะ ทั้งสองข้างหลวมหมดเลย จับโยกขึ้นโยกลงได้เลยนะครับ โอเค นี่นะครับสำหรับด้านขวานะครับ ด้านขวาถอดออกมาหมดแล้วนะครับ ก็เป็นชุดที่วางอยู่เมื่อกี้นะ โช้คตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ยางโช้ค ยางหูโช้คบน หลวมนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนยางหูโช้คบนให้นะครับ หูโช้คล่างได้อยู่นะครับ ปีกนกบนถอดออกมาแล้วนะครับปีกนกล่างถอดออกมาแล้ว ปีกนกล่างก็คือตัวนี้นะฮะลูกหมากปีกนกล่าง ยังไม่หลวมมากนะครับตัวนี้ยังไม่หลวมมาก พูดง่ายๆว่าพอได้อยู่นะพอทนอยู่ พอทนนะครับไม่ใช่พอได้ <laughs> โอเค สรุปแล้วโละหมดนะครับโละหมดเลย ทั้งปีกนกบนล่างแล้วก็ ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักยางรองกันโคลง ถอดปีกนกบน น็อตยึดปีกนกบนด้านหลังนะครับมีอยู่2ตัวนะครับ น็อตยึดปีกนกบนสลักปีกนกบนนะครับสลักปีกนกบน ถอดน็อตยึดสลักปีกนกบน2ตัว คอมพิวเตอร์จะมี3ตัวนะครับน็อตยึดสลักนะ แต่ตัว หัวจรวดจะมี2ตัวนะครับ โอเคออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกหมากติดปีกนกบน เช็คเบรกหลังนะครับถอดเบรกหลังออกมาเช็คนะครับ เช็คเบรกหลังนะครับถอดเบรกหลังออกมาเช็ค ยังหนาปึ๊กอยู่เลยนะครับยังเหลือเยอะอยู่ เพียงแต่ว่า ลูกค้าบอกว่าเพิ่งรถเพิ่งซื้อมานะครับอยากจะเปลี่ยนนะครับอยากจะเปลี่ยนเพราะว่ารถบางทีมันจอดนาน ผ้าเบรกมันจะร่อนนะครับนี่ ผ้าเบรกมันจะร่อนนะครับเป็นรอยแตกนะครับถ้ารถจอดนานๆนะครับ มันเจอความชื้นนะครับเดี๋ยวผ้าเบรกมันจะร่อนออกนะครับ ก็เลยบอกว่าโละเลยไหนๆโละแล้วนะครับไหนๆเปลี่ยนหมดแล้วก็ ทำให้ดีไปเลยนะครับ โอเคช่างก็สบายใจลูกค้าก็สบายใจนะฮะ วันนี้จบไปแล้วคันที่4นะวันคันนี้คันที่4ไม่เสร็จนะครับวันนี้คันนี้นะฮะก็ เดี๋ยวไว้ทำพรุ่งนี้นะครับ ช่างโจ้คนเดียวก็ถือว่าทำเยอะแล้วนะครับวันนี้ โอเคครับ คันนี้ เบรกไว้ก่อนนะครับ เบรกไว้ก่อนพักไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยทำนะครับ วันนี้ก็เหนื่อยล้ากันพอสมควรแล้วนะครับ ก็ถือว่าช่างทำงานเยอะนะครับ จริงๆที่สาขานี้ทำกันแค่ 2-3 คนนะครับ สาขาหนึ่งข้างในก็ สาขาหนึ่งในเมืองก็ทำกัน 3-4 คนฮะทำกัน4 คนนะครับ อีกคนหนึ่ง ลูกพี่ขาหักอยู่นะฮะ <laughs> ลูกพี่ขาหักใช้ไม้เท้าเดินเขียนบิลอยู่นะ <laughs> ก็เท่ากับสาขาอีกสาขาหนึ่งเท่ากับสาขาหนึ่งมีอยู่4คนสาขา2มีอยู่3คนนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะทำงานกัน เดี๋ยวพบกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้นะครับสำหรับ ตู้หัวจรวดคันนี้นะครับ อะไรออกมาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มประกอบนะครับ พอดีเมื่อกี้แวะไปกินข้าวอยู่นะครับ ออกมาสายนิดนึง ช่างโจ้ประกอบปีกนกเข้าไปแล้วนะ ปีกนกบน ประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ สินค้าพวกนี้ผมจะทำไว้รอนะครับ จะใช้เวลาไม่นานเพราะว่า สินค้าที่ อะไรที่เป็น รถที่มาบ่อยๆนะครับ รุ่นท็อปฮิตรุ่น ที่ใช้ประจำผมจะทำเอาไว้นะครับ ลูกหมากปีกนกบนล่างนะครับ ลูกหมากปีกนกล่างคนละตัวกับคอมพิวเตอร์นะครับอย่าไปใส่กันนะฮะใส่ไม่ได้มันคล้ายกันเฉยๆนะครับ คนละตัวคนละขนาดนะครับ ตัว LH112 ก็ต่างหากตัวคอมพิวเตอร์ก็ต่างหากนะครับทั้งลูกหมากปีกนกบนล่างนะครับไม่เหมือนกัน แม้แต่ลูกหมาก rack ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นของเขาจริงๆตัวนี้จะใหญ่กว่านะฮะ แกนตัวนี้จะใหญ่กว่า รูกันชักจะใหญ่กว่านะครับ ต้องบอกไว้ก่อนคนละรุ่นนะครับ ด้านขวาก็ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ปีกนกบนประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปีกนกล่างประกอบเรียบร้อยนะฮะ ลูกหมากแหลก ผมลืมไปว่าลูกหมากแหลก ผมลืมไปนะครับว่าลูกหมากแหลกตัวนี้ เอาของ คอมพิวเตอร์มาใส่ก็ได้นะครับ ตู้หมากแหลกนะครับแต่คันชักต้องเปลี่ยนด้วยนะครับเพราะว่าแกนตัวนี้มันเล็กกว่ากันนะครับรูแกนตัวนี้ ขนาดเกลียวจะเล็กกว่านะ ฉะนั้นเวลาเปลี่ยน ใส่คอมพิวเตอร์ จะต้องเปลี่ยนคันชักด้วยนะครับ แต่ตัว taper ใส่กันได้นะครับตัว taper ใส่กันได้ขนาดยาวเท่ากันนะครับ แต่เวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนคู่นะฮะต้องใส่คู่ เดี๋ยวถอดเบรกออกไปเจียนะครับเจียจานเบรก4จานนะครับ หน้า2หลัง2นะครับ เปลี่ยนผ้าเบรก4ล้อเลยนะครับหน้าหลังนะครับ เช้านี้คาดว่าจะเสร็จไม่น่าจะเกินเที่ยงนะครับ ประมาณสัก10 โมง 11 โมง ประมาณสัก10 โมง ลอง spacer มาด้วยนะครับ ใส่อะแดปเตอร์มาเลย อ๋อเขาใส่ล้อของมิตซูมานะครับ มันลึกเข้าไปด้านในนะครับถ้าไม่ใส่อะแดปเตอร์ ถ้าไม่ลองอะแดปเตอร์ออกมานะครับ มันจะไปเบียดข้างในนะครับ เพราะมันลึกนะช่องมันลึก ช่วงระยะในมันลึกนะช่วงระยะใน ถ้าไม่ลองมา มันจะเลี้ยวเข้าไปเบียดข้างในนะครับ ประกอบชุดคอม้าเข้าไปแล้วนะครับ ชุดคอม้าก็คือใส่ลูกหมากปีกนกบนเข้าไปนะแล้วก็ใส่ลูกหมากปีกนกล่างเข้าไป ประกอบชุดคอม้าเข้าไปแล้วนะฮะ คันชักทำอยู่นะครับ มาถึงทางด้านขวานะครับ ชุดคอม้าก็เข้าไปเรียบร้อยนะฮะ ประกอบเข้าไปเรียบร้อย ใส่ลูกหมากปีกนกบนใส่ลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ก็จะมียางรองกันโคลงนะครับ แล้วก็ลูกยางสกรูกันโคลงเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับจริงๆพอใช้ได้อยู่นะครับแต่ลูกค้าบอกให้เปลี่ยนใหม่หมดเลย โละใหม่หมดเลยนะฮะ ลูกยางหนวดกุ้งเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ลูกยางหนวดกุ้งเพิ่งเปลี่ยนมาก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานพร้อมน่าจะเปลี่ยนพร้อมโช้คนะ โช้คก็ตัวเล็กไปหน่อยนึงนะครับ ตัวเล็กไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะเช็คความหนืดดูก่อนนะครับว่า มันหนืดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้ามันซับไม่พอเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป ให้มันใหญ่ขึ้นให้มันหนืดขึ้นนะครับ ให้มันหนืดขึ้น อาการโยนก็จะหายไปนะฮะ ตัวนี้จานคดนะครับ <laughs> ต้องเคลียร์ใน2รอบ จานกินไม่เสมอกัน เคลียร์ทั้งหมด4จานนะครับ หน้า2หลัง2ประกอบโช้คหน้าเข้าไปนะครับ โช้คตัวนี้หนึบนะครับ เบอร์อาจจะเป็นเบอร์เดียวกันแต่ ตัวนี้หนึบเลยนะครับ ลองเช็คน้ำหนักดูแล้วนะครับ จริงๆเบอร์เดียวกันนะครับเบอร์เท่ากัน แต่ตัวนี้หนึบกว่านะครับ ผมก็เลยตัดสินใจใส่ตัวนี้นะ ใส่ยี่ห้อนี้ อันนี้ไม่ต้องบอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ไม่ค่อยหนึบนะ โอเคประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบไปเรียบร้อย โช้คหน้า ด้านซ้ายนะครับ โอเคครับประกอบเกือบจะเสร็จทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับเดี๋ยว เจียจานนะครับเดี๋ยวรอเจียจานแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกดิสเบรกหน้าแล้วก็ดัมเบรกหลังนะครับ จานเบรกเจียออกมาแล้วนะครับ ประกอบจานเบรก อย่างอื่นประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ชุดคอม้าแคลิเปอร์เบรกใส่ไปแล้วเรียบร้อยลูกหมากกันชัก ลูกหมากแหลก เดี๋ยวใส่ยางรองกันโคลงนะครับแล้วก็ใส่ผ้าเบรกนะครับเปลี่ยนผ้าเบรก ผ้าเบรกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผ้าเบรกมาแล้ว มาดูทางด้านหลังนะครับด้านหลัง ถอด ก้ามเบรกออกแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยว จะประกอบชุดใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ของมาแล้วเรียบร้อย นี่ของมาแล้วเรียบร้อย ก้ามเบรกหลังมาแล้วเรียบร้อย เบรกใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงทางด้านขวา โอเคใส่เบรก อย่างอื่นประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือยางรองกันโคลงทั้งสองข้างนะครับใส่ อย่างอื่นเรียบร้อย ผ้าเบรกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ลูกหมากปีนกบนโชค ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชัก ลูกหมากล่างใส่ไปแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เจียร์ดัมเบรกหลังนะครับ ดัมเบรกหลังสองข้าง เจียร์จานตอนนี้เจียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่กิ๊กแล้วนะ โอเคครับเรียบร้อยครับ ใส่ก้ามเบรกหลังนะครับ เปลี่ยนเบรกหลังสองข้างก็จบแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวให้ช่างโจ้ทำไปเรื่อยๆนะครับ พอดี เดี๋ยวช่างนัดจะ เข้าไปส่งของ ในสาขาหนึ่งนะครับ เป็นนั้นว่าใส่เบรกหลังสองข้างก็จบเสร็จสับเรียบร้อย ตั้งศูนย์ตั้งล้อได้เลยนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะฮะ ประกอบเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยววิ่งลองตั้งก้านพวงมาลัย โอเคครับนิ่มแล้วนะครับไม่โยนแล้วนะครับไม่โยน เดิมทีจะโยน อาการโยนไม่มีแล้วนะ วิ่งออกมาก้านพวงมาลัยเอียงนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกำลังตั้งก้านพวงมาลัยอยู่นะครับ ก้านพวงมาลัยเอียงซ้ายนะครับ ก้านพวงมาลัยตรงแล้วนะครับ ศูนย์ได้ก้านพวงมาลัยตรงเรียบร้อย เดี๋ยวเข้าไปลองทางคอนกรีตดูนะครับ ดูอาการโยนสิจะมีไหม อาการโยนไม่มีแล้วนะครับ นิ่งแล้วนะครับ เมื่อวานมาถึงตรงนี้โยนนะครับเมื่อวานโยนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วิ่งทางขรุขระเสียงก็เงียบดีนะครับถือว่าโอเคเลยนะ โอเคครับ ส่วนได้ก้านพวงมาลัยตรงเสียงเงียบไม่โยนแล้วนะครับเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถบ้านคันนี้นะฮะ ตู้ไฮเอทหัวจรวดหรือ LH112 นะครับ เป็นรถบ้าน ที่น่าท่องเที่ยวนะครับ เวลาท่องเที่ยวครอบครัวเวลาท่องเที่ยวหลังเกษียณนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับช่วงล่างดีเครื่องดี พร้อมทุกอย่างนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์สาขาบ้านเทื่อม จังหวัดอุดรธานีนะครับและสาขาหนึ่งนัดยนตกิจในเมืองอุดรนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ